นี่พากันเที่ยวพากันเที่ยวนะเนี่ย โอ้โห ไป
这个
เชียงรายเชียงราย
这就这边这个跑啊，嘛要钱了，
ก็น้องมันจะก็จะว่าได้แหละ
嗯，我这行业的，嗯，我这边后来我我我
โอ้ยายเราต้องทำยังไงอ่ะ เขาไม่ให้เข้าแล้วอ่ะ โอ้
กลับทิศ <laughs> กลับทางกลับทาง
ปิดถนนเขาจะตั้งถนนคนเดินไง
โอ้ตรงเนี้ยเหรอ มันอยู่ตรงนี้ป่ะ
วันนี้วันเสาร์ไง
ตลาดก็มี โอ้หอนาฬิกานี่
โอ้
มีรถมันก็ดีเนาะพอได้พาคนกงคนแก่ไปนู่นไปนี่
เนี่ยเขาตั้งเนี่ย
อืมเนี่ยเหรอแถวเนี้ยเหรอถนนคนเดิน
อืมนี่นี่ก็ปิดแล้วนะสักมืดเนี่ย
อ๋อทุกวันเหรอ
ทุกวันเสาร์
โอ้ ถนนคนเดิน ก็พวกนั้นมั้งพวกที่ขายตลาดพวกนั้นละมั้งมาขายเนาะ
อืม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 
เดิมๆเลยล่ะคิดว่า เชียงรายเชียงราย
你们当俺不，你看他妈我妈不，我去没我跑的，哎，要俺家户，我要我那个那他妈，刚才我刚下去啊，那你给我那有你这个年你都是你你给了人家的，
我那我来别了，我了。
嗯，那不那个我我嘛你我嗯把，我没
你别搞我了。
我把你们这边的，我没的我我。
มาบ่อยละเส้นเนี้ย
มาบ่อยยายไปไหน
เอาเขาไปซื้อนั่นไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรเนี่ย เกินไปนู่นก็ไม่รู้จัก <laughs> ไปนู่นไม่รู้แล้วไม่รู้จัก ไปเลยไปเลยปากมีไปถามเขาก็มา จบข่าวไหม จบข่าว แต่เปิ้ลเวลาไปบ้านเรานี่ไม่รู้นะ
อืม
เออ มันตรงไหนเหรอ
เอาเปรียบเอาเปรียบเนาะ
โอ้ตรงไหนอ่ะมัน
เอาเปรียบอย่างนี้นี่เอาก้ระทืบ
โอ ย มาต้องมาตั้งหลายรอบแล้วยังจำไม่ได้อีกเนาะระหว่างนี้ ตลาดแค่ตลาดนะ
ยายเวลาไปเวลายายบอกว่าจะไปกับคนอื่นเขานี่แกบอกว่าไปไหม
ไม่เป็นไรไปเถอะไม่เป็นไรละพยักหน้าไปเลย แกรู้ว่าเราอยู่ <laughs> มันอย่างว่าเนาะ ก็อยากออกมั้งอะเนาะ <laughs> ไปเถอะไปเถอะ อืม ถ้าไปคนเดียวไม่ได้นะ กลับข้ามแล้วเป็นเรื่อง ทำอะไรอยู่ เอาเดินเพลินเดินเพลินเออเดินเพลิน วันนั้นวันนั้นแกแกล้งเราไง <laughs> ปิดประตูนอกประตูในเลย งอนงอนวันนั้นเราไปไอ้ดอกไม้งามอะ จะหกโมงแล้วเข้าบ้านโอ้ยก็ไปบ่ายแล้วเนาะ สัญญารัก นี่ตำรวจเยอะ อ๋ออยู่ตรงนั้นเนาะถ้าเรามาทางนี้มันก็ได้นะมันมันติด
นะ
สถานีตำรวจ
อืม
มันปิดตรงนั้นน่ะเนาะ
ก็ตรงไปก็จะเอ๋พอดีไงเมื่อกี้อ้อยจะ ทะลุมาหาตรงนี้ไงไม่ให้มา
อืม
ที่มามาเดี๋ยวนี้รถติดถ้าทะลุมาตรงนั้นมันไม่ติด
อ่ะ อืม อืมไม่ได้ปิด
แต่มันปิดถนนคนเดิน
อืมมันก็เรียกคนเดิน ยายนี่แกก็มาจาก บ้านเดียวกันบ่สมัยก่อนน่ะ
ไม่ใช่คนละที่
เนาะ
แต่เมื่อก่อนที่หนุ่มๆนี่เขาอยู่คนละที่อย่างเราอ่ะ
อืมมาเจอกัน
อืมมาเจอกัน
นึกว่าคนบ้านเดียวกัน
เออเออ
แกก็เพิ่นนะมีเพื่อนเนาะแกก็เพิ่นกันแล้ว
อืม
มีนู่นมานี่มากินกัน
คนเยอะแยะเผาเขาอ่ะ
อืม
เต็มเลยเห็นไหม
อืม
เขาปากันเที่ยวน่ะ
งงงงงงอ่ะ กำลังคุยลากัน จะแยกกันละมั้งจะแยกวงกันแล้วตัว ค่ำแล้วเด้รอคนมารับ
อืม
รอญาติมารับอย่างเดียว ไปตรงนี้ไม่รู้จักแล้ว
นี่ก็ให้แยกออกไปให้แยกไง
เนอะ
อืมให้แยกพวกขน
เนี่ย
อ่า
เอา อย่างนั้นเราก็ขี่นะตรงมาตรงนี้อะไรตัวเนี่ย
อืม
โอ้ โอ้ ตรงมาทางนี้ตรงทางนี้ แถวนี้แหล่งนี้จับฝรั่งตัวเนี่ย
อืม มันเป็นบาซ่ามันอยู่ที่ท่ารถเก่านี่ไง
อืม เราเข้ามาเนี่ยตอนนั้นที่มาซื้ออะไรไม่รู้ตอนนั้นนานแล้ว โอ้มันแหล่งนี้ตัวเนี่ย ถึงได้รู้
คืออะไร สายเมฆอะไร
หมอนวด
สยาม
นวด
สยาม
สุขภาพ เก่งนะคนนวดเดี๋ยวนะมือแข็งนะ มือเขาแข็ง
ผิวพรรณคนเรานี่ไม่เหมือนกันนะ
อืม
ประเทศไหนสัญชาติไหนก็ต่างกันอย่างนั้นนะเนาะยายเนาะ
อืมอืม มันมันต่าง ต่างอันนั้นด้วยอากาศอากาศแตกต่างกันด้วย ไม่เหมือนกัน
อืม
มันไม่สนใส่มันเดินเฉย
อืม
<laughs> บ้านมันหนาวเนี่ยมันก็ใส่มัน บ้านเรามันแล้วก็เอาไปโชว์กันด้วยล่ะ เขามาเที่ยวอ่ะผิวเขาดำอะเขาโชว์กันเด้อ ฉันมามาเที่ยวต่างประเทศอ่ะเธอไม่ได้มาเขาโชว์กันตัว ดำคีรีเขาโชว์กัน ดูมะข้าวให้ลูกมึงอะนะมะข้าวน้อยๆมะข้าวน้อยอ่ะ
อืม
มะข้าวน้อย
เซ็นทรัลนี่มาขายตรงไหนไม่รู้อ้อยไม่รู้จัก
ๆเอา ก็มีใน
บิ๊กซีนี่เพราะว่า
มันดูตรงซุปเปอร์นั่นนะแต่ละมะข้าวน้อย ข้าวกระจุ๋มกระจิ๋มอ่ะข้าวน้อยๆ เครื่องไฟฟ้าน่ะ มีเครื่องไฟฟ้าแผนกไฟฟ้าขายเครื่องไฟฟ้าแถวไหน พาสองคนเป็นนวดหน่อยนะ
ไหม ไม่รู้มั้ง นอกหรือเปล่า
ไม่รู้ <laughs> อ่า
จะถามก่อน
เคยไหม
ไม่เคย
โอ้แกกระดูกกระเดี่ยวพังหมดเลยเฮ้ย ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยขนาด
ก็ดูคนแก่มันอันนี้เนาะ
ขนาดเรายังโหระบมอ่ะไม่ต้องหรอกให้แกไปนั่งเย็นๆนั่งเล่นแถวนี้น่าจะเดินหนี <laughs> เดินหนีตามไม่เจอ <laughs> เรานวดโอยังปวดระบมไม่เอา ระบมโค้งขืด <laughs> แหละ โอ้รถไฟฟ้านะจับอยู่นั่น มาดปาดปาดมัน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  บอกว่าเราบอกว่างี้เนาะเอ้าป้ายอยู่หน้าบ้านนะเอามาติดให้ลูกได้ยังอ่ะอยู่ร้านนั้นโอ้ยมันทำเอาเองเหรอเพิ่นวะ ให้มันทำเอาเองสรุปแล้วเจ้าก็ไปติดให้เขาคือเก่า <laughs> ยังไม่แกะยังไม่ได้แกะ
อืม ให้มันเมื่อวานบอกว่าให้มันทำเองเนาะ
เออ
วันนี้แกไปทำให้
เออเดี๋ยวเขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละ เป็นห่วงจะตายหา
เออถ้าแกไม่กลัวแกโกรธนี่อ้อยจะว่าเลยไหนบอกว่า ไม่ต้องไปช่วยลูกหรอกให้เมื่อไหร่ลูกจะเอาตัวรอดเมื่อไหร่จะรู้ตัวปล่อยแกเลย
เออเออถ้าเป็นคนนั้นเนาะถ้าเป็นคนอย่างนั้นนะพูดเลยเดี๋ยวจะผิดหูอีกล่ะ
เออ อันเนี้ย
เดี๋ยวผิดหู
อ๋อ
เดี๋ยวผิดหูไอ
ขนาดเป็นพ่อลูกแล้วอ่ะ
ไอ เราถามที่แกเข้ามาน่ะเอา เราก็ถามนะความคืบเนาะเราก็อยากรู้นะว่าเออทำเสร็จหรือยังเออเสร็จแล้วก็ดีแล้วก็ว่าอย่างนี้เนาะ คือเราบอกว่า ไอ้ ที่มันติดอยู่หน้าบ้านเนี่ยแกะออกไปที่เราบอกมันแกะออกไปแล้ว โอ้ยปล่อยมันติดเองเหอะมันไม่ยุ่งกับมันหรอกว่าซ่าน
อืม เอานั้นมาแกะมาใส่ที่เดิมเนาะ
อ่าของใหม่ก็ตั้งหาก
อืม
มันบอกให้มันให้มันติดเองบอกมันติดเองว่าซ่าน
ก็สุดท้ายก็แกนั่นแหละ
โอ้ยอ่ะ
อืมมันไม่พ้นแกหรอกแกมันคนใจร้อน
คนเรา ไม่พ้นหรอกมันจะพ้นได้ไง ไม่พ้นหรอก มันก็ช้ามันไม่มันยืดยาด มันไม่เร่ง มันไม่เร่งเจ้าของ มันบ่เร่งเจ้าของ ตักเหนื่อยก็ทำไปเถอะเนาะ มีแห้งทำไป
มันก็ทำไปเถอะ
เออทำไปเถอะ นอนโอ้ยโอ้ยนอนหลับปุ้ยเมื่อกี้หลับหน่อยมั้ง
อืม
เอาลุกขึ้นได้เว้ยไปติดกระจกเว้ยไปติด ป้ายสักหน่อย
我讲我一点
ป้ายสักหน่อยวะ เซ็นทรัลเซ็นทรัลเชียงราย เมื่อคืนนี่ก็อยากจะเข้าห้องน้ำเลยเนาะอืมนึกไหล เราอยู่อย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวอึดอัดเนี่ย
ไหน
ให้อยู่เนี่ยข้างล่างเนี่ยไม่เอาเลย มัน
มันต่างกันใช่ไหม
มันอึดอัดมันเหมือนคล้ายๆใจ กลัวแบบใจจะขาดแล้วมันหายใจไม่ดวกอ่ะ มันอับๆเนาะ
เราไปจอดตรงนี้มีที่จอดไหม ไม่มีใช่ไหมยาย
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
โมโหแล้ว แต่คนจอดข้างล่างกันหมดแล้วล่ะ ตามก้นขึ้นมาดุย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  นี่รถนี่ก็ โอ้ยไม่ได้โดนเขาไปแล้วไม่ใช่น่ะ โอ้ ดีนะไม่เดินหน้ากัน จ้าเอจ้าเอเบบี้ตอย เบบี้ตอย
มีไหม มีไหมยาย
เนาะ
เราเราเราดูเนาะ
อืม
到了家这个鸟。
จงจริงจงจริง
มีไหมอ่ะ
จงจริงจงจริง วันนี้วันเสาร์ด้วยล่ะ
วันเสาร์เด็กๆเที่ยว
อืม จงจริงจงจริงเห็นไหม โอ้ฝั่งนู้นยังมีอยู่นะ
มีไหม
ฝั่งนู้นมี นี่นะเราเห็นว่างอยู่ เอ้า
อาจารย์ไปแล้วนะ
แล้วว่ามันว่างเอานั่นน่ะ
ไม่ว่างใช่ไหม ไม่เป็นวันเสาร์อ่ะ
เนี่ย เออ เห็นอยู่นะ ยังว่าอยู่เห็นอยู่ เห็นอยู่เห็นอยู่ เออตรงทางเข้าก็ได้ โอเค
ก็ค่อยเปิด
อืมเดี๋ยวจะไปเปิด เออ จะไปเปิดให้คนแก่ด้วย คนสาวจะไปว่าเขาคนแก่ โอ้แม่มันก็ปิดทางนะ <laughs> เอามาค่อยๆลง ค่อยๆลงค่อยๆลง เปิดเปิดค่อยๆลงกัน ลงทางไหนลงนู่นเหรอ ไป นั่งเย็นๆ เข้าห้องน้ำบ่ ถามไม่ถามคนแก่ พาไปครับแกเข้าห้องน้ำแหละ ค่อยๆค่อยๆ
แล้วเราเขามาหลังมันยังไงพี่อ่ะ ว้าวไหน
ไปไปห้องน้ำไหม เออ ไป แอนแอนแอน น้องอ้อยเขาใส่กระโปรงเขาใส่กางเกงกันเนี่ย เขาใส่กระโปรงเนี่ย น่ะ อ๋อ เออเดินตาม เดินตามโอเคเด้อ